เอ้าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาสอน พื้นฐานการเป็นพ่อค้านะครับนั่นก็คือ การมัดถุงแกง หลังจากที่เราสอนการทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่แล้วนะครับทีนี้เราก็จะสอนการ มัด ถุงน้ำจิ้ม หรือถุงน้ำซุปนะครับ ยิ่งถุงเล็กยิ่งทีเด็ด มัดยาก นะครับแต่ถ้าเรามัดไปแล้วมันก็จะสบาย นะครับวิธีการนะครับ พอเราใส่ น้ำจิ้มหรือน้ำซุปไปแล้วนะครับ ให้เรา พับ เป็นแนวคนละแนวกับก้นถุงนะครับ แล้วก็มัดปาก พับปากสักสองรอบนะครับ พับเข้ามาสักสามทบอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะเสร็จแล้วหนังยางนะครับ ใช้นิ้วเกี่ยวเอาไว้นะครับถ้าใครนิ้วยาวก็อาจจะใช้นิ้วกลางนะครับหรือใครนิ้วสั้นหน่อยก็ใช้นิ้วก้อยนะครับของผมใช้นิ้วนาง ดึงมาปุ๊บอย่างนี้นะครับปาดปุ๊บม้วนไปอ้อมหลังหนึ่งรอบดึงกลับมาให้ตึงเสร็จแล้วนะครับ <coughs> เอามือข้างนี้ อ้อมเข้าไป หนังยางที่เกี่ยวกับนิ้วนางเราเนี่ยดึงใช้นิ้วชี้ดึงมานะครับเพื่อสอดกับตัวนี้นะครับแล้วปล่อย แล้วดึงตรงนี้ให้ตึงนะครับก็คือดึงเส้นนี้ให้ตึงฝั่งนี้นะครับเสร็จแล้วม้วนเลยนะครับม้วนจน ให้ยางมันตึงมือนะครับหรือเริ่มรัดนิ้วเรานะครับเราก็ ดึงเข้ามาใส่เข้าไปปั๊บ นี่ครับ ก็จะได้แล้วนะครับ
ได้พองๆแบบนี้เลยนะคะ
มัน มันก็จะพองนะครับแต่ถ้าเราไปมัดแนวเดียวกับถุงเนี่ย นะครับ มัดแนวเดียวกับถุงมันก็ไม่พองนะครับเพราะว่า มันก็จะ ไม่มีเขาเรียกว่า ช่อง ว่างให้อากาศเข้าไปนะครับ ถ้ามัดเป็นแนวเดียวกับก้นถุงเนี่ยเราต้องมัด ให้มันเป็นแนวอย่างนี้นะครับมันจะได้พองเวลาเรา พับปากถุงแล้วก็มัดหนังยางเข้าไป อ่ะเดี๋ยวเราจะทำแบบรวดเร็วอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น standard ผมก็เพิ่งเป็นเพราะว่า ได้วิชาจากแม่ยายอีกแล้วนะครับ วิชามัดถุงแกง นี่นะครับ ขึ้นมาปุ๊บ พับแบนๆเลยปุ๊บ หนึ่งทบสองทบ มัดเข้าหนึ่งเข้าหากันปุ๊บอยู่กลางๆหนังยางเกี่ยวปุ๊บดึง หมุนไปหนึ่งรอบปุ๊บ นี่นะครับปุ๊บปล่อยดึงตึงๆหมุนควงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่า เราจะดึงกี่รอบถ้ารู้สึกว่าตึงมือก็ เรียบร้อย เบี้ยนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่อันนี้ก็ ไม่ได้ ถ้าเรามัดถุงเล็กได้นี่ก็ถุงใหญ่ก็ชิวๆนะครับเวลาฝึกซ้อมก็ หาถุงเล็กๆมาฝึกซ้อมนะครับทำถุงเล็กได้เมื่อไหร่ถุงใหญ่ก็สบาย นะครับ โอเคก็
อืม
ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ไปแล้วโอ้เห็นหน้าได้เลย แล้วนะครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับที่รับชมครับ